สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและ รักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับผมมาพบกับผมเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับวันนี้กลับมาบ้าน นะครับนำนกนะครับมาเข้าค่าย นะครับอีก3ตัวด้วยกันครับพี่น้องครับนะ ก็จะเป็นแบบนี้ครับวิถีชีวิตของคนที่ คัดนกนะครับ วันนี้เอาเข้ามา3ตัวนะครับ เนาะแล้วก็จะปล่อยออกตัวหนึ่งครับพี่น้องครับซึ่งมันไม่ ไปหน้ามาหลังนะครับผมก็เป็นธรรมดาครับของการ คัดนกมันก็ต้องมีแบบได้นะครับมีตัวได้แล้วก็มีตัวที่ไม่ได้ นะครับก็เป็นธรรมดาอยู่แล้ว นะครับวันนี้เอามาเพิ่มอีก3ตัวด้วยกันนะครับผมไปดูเลยครับตัวแรกนะครับตัวแรกก็ ตัวนี้จะเป็นเฉลย เจ้า เป็นเฉลยเจ้าสองนะครับนกตัวนี้นะครับ บ่อเดียวกันกับเจ้าทางพาดนะพี่น้อง นะครับนกตัวนี้นะผมเห็นว่ามันขึ้นมันอะไรดีผมก็เลยไปตามอีกนะครับ เดี๋ยวเจ้าสองไป ตามอีกนะครับก็นกยังไม่ถ่ายขนครับพี่น้องครับ นะ ก็ เป็นนก เสียงเล็กนะครับไปหากลาง นะครับแต่ไม่หองนะครับผม เสียงเล็กไปหากลางนะครับฟังพอดีพอดี นะครับแต่ที่สำคัญคือมันเป็นนกที่ คูเบิลครับพี่น้องครับนะคูเบิลเยอะมากนะครับนกตัวนี้นะครับ นะเทียบง่ายๆถ้าเกิดเป็นคูอ่างก็จะคูไปสัก 4-5 คำนะครับก็จะเป็นคูธรรมดา นะครับผมแต่ตัวนี้มันจะเป็นคูเบิลนะถือว่าเป็นนก คูเบิลเยอะที่สุดเลยนะครับตั้งแต่ผมเลี้ยงมานะครับตัวนี้นะคูเบิลไปประมาณหลายคำครับ นะแต่ละยุคก็ประมาณ 3-4-5 คำ นะครับก็แล้วแต่ จังหวะเขานะครับได้ยินเสียงเรียบร้อยแล้ว นะครับบ่อเดียวกันกับเจ้าทางพาดครับพี่น้องครับแต่นกตัวนี้จะ ติดเปียวครับผมดูสังเกตดูหน้าครับ นก หน้าแหลมนะครับ เป็นนก2กุกนะครับ2กุกไม่แน่ใจว่าเต็มหรือเปล่านะครับแต่ตามที่ขันนี่คือตามที่คือผมไม่ค่อยได้อยู่บ้านนะครับแต่ขันทีไรคือไม่ได้ยิน1กุกสักทีครับ นะอาจจะเป็นนก2กุกเต็มก็ได้ นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ นะแต่พิเศษคือมันเป็นนกคูเบิลนะครับพี่น้องครับถ้าเกิดมันขึ้นมันเป็นมันอะไรอย่างเงี้ยนะก็คงจะ เอาไว้ให้ศึกษาเกี่ยวกับนกคูเบิลนะครับผมก็จะมีคลิปมีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ให้พี่น้องได้ดูกันได้ชมกันสำหรับ นกที่คูเบิลนะครับอันนี้ตัวแรกนะครับที่จะ นำมาเข้าค่ายไว้นะครับรออายุ นะครับต่อไปมาดูตัวที่2นะครับ ตัวที่2นะครับ ตัวนี้ก็คือเจ้านกพักเก้าพี่น้องครับผม นกเจ้านกพักเก้าก็เฉลยเจ้าสองเหมือนเดิมครับ วันนั้นไปต่อที่ภูเก้านะครับผมที่ทุ่งนานะครับที่ภูเก้านั่นแหละพี่น้องครับ นะ ที่ผมได้ ตัวเปียกฝนนั่นแหละพี่น้องครับฝนตกนะครับ ตัวนี้จะเป็นเฉลยเจ้าสอง นะครับเป็น นก1กุก เป็นนก2กุกนะครับตัวนี้เป็นนก2กุก ห้อยนะครับตัวนี้2กุกห้อยนะครับ เสียงใหญ่นะพี่น้องครับ <laughs> ก็เป็นธรรมดาครับก็ต้องลองเลี้ยงดูเฉยๆครับเลี้ยงฟังบ่อเฉยแต่ว่า มันดีอะครับพี่น้องครับนกมันนิ่งมาก นะครับนกนิ่งตัวเล็กแต่ว่าเสียงใหญ่ นะครับเสียงใหญ่2กุกห้อยคือแข้งได้เลย นะครับแข้งสีช้ำๆเนี่ยโดนเลยนะครับพี่น้องครับโดนใจผมเลยนะครับ สำหรับนกตัวนี้นะสำหรับ เจ้านพเก้านะครับก็ต้องเอามา เข้าค่ายไว้นะครับเพื่อที่จะ ดูนะครับ อีก ปี2ปีข้างหน้านะครับจะเป็นอย่างไรนั่นเองนะครับสำหรับเจ้า นพเก้านะครับในอีกหนึ่งตัว นะครับตัวสุดท้ายครับพี่น้องครับ ตัวนี้นะครับผมไม่ได้ต่อได้นะครับ เป็นนกสายป่าภูเขานะครับเหมือนเจ้านพเก้านะครับแต่ว่า เป็นนกภูพานนะครับพี่น้องครับ ตัวที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็คือ เจ้าไม้เศร้าครับพี่น้องครับ เจ้าไม้เศร้าคือนกที่ผมนะครับ เอาไม้เศร้านะครับมาเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนกับอาจารย์แหลมนั่นเองนะครับ นี่นะครับ เป็นนกหนึ่งกุกนะครับติดหลิวเยอะเหมือนกัน นะครับแต่ไม่ถึงกับหลิวห้อยนะครับ แต่มีหลิวเยอะนะครับขันไป กุกหนึ่งไปเป็น 10-20 คำค่อยมีหลิวนะครับ เนาะ นี่เจ้า ไม้เศร้าตั้งชื่อให้เจ้าไม้เศร้านะครับเป็นนก ที่ มีโทนเสียงกลางนะครับพี่น้องครับ กลางน่าจะติดหองแต่แกนมันยังไม่ออกนะครับ นะเดี๋ยว แต่ว่าเสียงกลางชัวร์แล้วนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะหองนะครับอะไรยังไงหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องรอดูนะครับเป็นนกที่ใช่ครับพี่น้องครับใช่ผมถึงได้แลกมานะครับสำหรับเจ้า ไม้เศร้านะครับนกตัวนี้ผม น่าจะได้เล่นแน่ๆครับนกตัวนี้นะครับมั่นใจ นะครับมั่นใจเลยแหละ นะครับว่าจะได้ฝึกได้อะไรใน อีก2ปีข้างหน้าครับพี่น้องครับสำหรับเจ้าไม้เศร้า นะครับนกตัว เสียงกลางนะครับสีแดงแป๊ดเลยครับนกนะ นี่แหละแต่จะติดเปรียวนิดนึงครับนกแดงเนี่ย นะครับแต่พอมันขึ้นเนี่ยมันขึ้นยาวๆเลยครับพี่น้องครับ ก็3ตัวนะครับที่จะเอามา เข้าค่ายไว้พี่น้องครับเพื่อที่จะได้ คัดนะครับต่อไปอีกนะครับไม่ใช่ว่าจะได้นะครับนี่ต้องดูต่อไปอีกนะครับดูกันยาวๆครับนกนี่นะครับดูกันสั้นไม่ได้แต่ว่าความน่าจะเป็นก็คือใช้ได้ทั้ง3ตัว เนาะ วันนี้ก็ ต่อไปครับก็ต้องคงต้อง รอดูผลงานนะครับผม สำหรับ3ตัวนี้นะครับมีอีก1ตัวครับที่จะได้ปล่อยครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปดูครับ ครับ ก็มาดูอีกหนึ่งตัวครับพี่น้องครับนะครับนกตัวนี้ คือ เจ้านาเทิงนะครับบ่อนี้นะครับผมเลี้ยงมา คือนาผมเองแหละพี่น้องครับที่ ผมเอาเจ้า สงกรานต์นะครับไปต่อ นะครับไปต่อไว้แล้วได้นั่นเองนะครับ เข้ามากินข้าวเที่ยงที่บ้านครับกลับออกไปก็ เหยียบแล้วครับไม่รู้ว่าเหยียบตอนไหนนะครับตัวนี้ก็จะได้ ปล่อยขึ้นสู่ธรรมชาติครับพี่น้องครับนก ยังไม่ไปไหนมาไหนเลยนะครับสำหรับนก ตัวนี้นะครับ นะแข้งจะออกสีแดงๆนิดนึงครับ นะแต่ว่าไม่ได้ ออกช้ำนะครับเป็นนกทน นะครับสีขานั้นออกแดงๆนะครับเนาะอันนี้ก็ จะได้ปล่อยครับนะก็คงจะไม่ไกลครับบ่อเขาที่เขาเคยอยู่ก็คืออยู่ใกล้ๆนี่แหละนะครับนะ ก็ ต้องดูที่ใจนกครับจริงๆนกตัวนี้สวยมากนะพี่น้อง นะครับสวยจริงๆแหละ นะครับแต่ว่ามันน่าจะขึ้นกว่านี้นะครับ แล้วก็เสียงมันเป็นนกเสียงเล็กครับ เสียงเล็กหนึ่งกุกผมก็คัดอยู่แล้วครับช่วงนี้ นะครับไม่ไหวจริงๆจะเลี้ยงทั้งหมดนะก็คงไม่ไหว นะครับก็คงจะคัดเอา ตัวที่เสียงใช่เสียงโดนนะครับผม อ๋อ นี่ก็ต้อง คัดออกไปเรื่อยๆนะครับนกเป็นปีแล้วนะครับนี่นกเข้าปีแล้วนะครับแต่ว่าเสียงมันยังไม่ไปไหนมาไหน นะครับก็คงต้อง คืนสู่ธรรมชาตินั่นเองนะครับสำหรับ เจ้านาเทิงนะครับบ่อนี้ก็คงจะไม่ไปต่อมาอีกนะครับ นกนี่บางทีมันลายมันใช่ครับแต่ว่า บ่อมันไม่ได้ใจมันไม่ได้มันก็ไม่ได้ครับนกอ่ะ นะครับไม่ใช่ว่าจะได้ทุกตัวนะครับลายสวยก็ไม่ใช่ว่าจะได้นะครับนี่แหละคือมันเป็นแบบนี้ครับนกอ่ะ นะครับมันถึงบอกว่าอยู่ที่บ่อไงครับบ่อที่เป็นต่อแล้วก็ตัวมันด้วยนะครับตัวมันเองครับมันจะ มีความคืบหน้ามันจะขึ้นมันจะ อะไรยังไงนะครับก็ต้อง ปล่อยนะครับเอาละพี่น้องครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผม จะ ขออนุญาตปล่อยนะครับนกตัวนี้นะครับ ครับโอ้แรงดีจริงๆครับพี่น้องครับ สำหรับนกตัวนี้นะครับ ก็ ถือว่าสวยนะครับสวยแต่ว่ามันเลี้ยงไม่ขึ้น นะครับถอนหางให้พร้อมครับพี่น้องครับ <laughs> หางมันหักมาจะได้ เวลาไปอยู่ตามธรรมชาติก็จะได้แบบ หางขึ้นมานะครับมาใหม่นะครับนกมันอาจจะยังไม่พร้อมครับพี่น้องครับ เนาะเดี๋ยวต้องรอ ใหม่นะครับรอใหม่นะครับเป็นนก เสียงเล็กนะครับผมก็ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับผมนะให้เขา กลับคืนสู่ธรรมชาติครับแรงดีมากครับ <laughs> ดิ้นด้วยนะครับนกนะครับ นี่แข้งก็ ใหญ่ดีเหมือนกันนะครับแต่ว่ามันออกโทนสีแดงๆนิดนึง นะครับแข้งไม่ได้ออกช้ำนะครับตรงนี้เนาะ คืนสู่ธรรมชาติครับสำหรับ เจ้านาทึงนะครับไปแล้วครับจริงๆผมปล่อยหลายตัวแล้วแหละนะครับแต่ว่าไม่ได้ทำคลิปแบบนี้นะครับ ตัวไหนไม่ดีนะครับก็จะปล่อยคืนสู่ธรรมชาติแน่นอนนะครับไม่ได้ฆ่าไม่ได้แกล้งเขาอะไรทั้งสิ้นนะครับผมเนาะ โอเคนะครับคืนสู่ธรรมชาตินะครับไป นะครับพี่น้องครับไปแล้วนะครับ อาจจะไม่มีแรงนะครับผม <laughs> ดิ้นหนักแล้วก็ อยู่ในกรงมานานนะครับเดี๋ยวก็คงจะไป ปรับสภาพปรับอะไรนะครับ ครับ ก็เรียบร้อยนะครับผมสำหรับ การนำนกนะครับเข้ามาในค่าย นะครับแล้วก็ คัดนกนะครับตัวที่ไม่ผ่านนะครับคือใช้ไม่ได้นะครับใจไม่ดีนั่นเองนะครับนก ที่ไม่ผ่านส่วนมากจะใจไม่ผ่านครับพี่น้องครับ ถ้าตัวไหนที่มัน ใจมันผ่านมันใช้ได้มันก็จะขึ้นจะขันอะไรให้เรานะครับได้ ทำเป็นนกต่อนั่นเองนะครับก็เป็นธรรมดานะครับก็รอดูครับพี่น้องครับสำหรับ3ตัวนี้นะครับจะได้กลับ ไปเข้าพเนียดนะครับไปฝึก นะครับให้พี่น้องได้รับชมหรือเปล่านะครับสำหรับ3ตัวนี้นะครับ ตัวที่ ผม ชอบที่สุดนะครับใน3ตัวนี้ก็คือจะเป็นเจ้าไม้เศร้า นะครับเจ้าไม้เศร้านี่คือเสียงมันโดนของผมเลยครับเสียงโดนนะครับเสียงกลาง นะครับตรงต่อมาก็จะเป็นตัวนี้นะครับก็ มันแปลกก็คือมันเป็นนกคูเบิลนะครับตัวนี้นะครับนกคูเบิลเดี๋ยวยังไงถ้าเกิด ดวงมันจะได้เป็นนกต่อมันก็คงจะ ทำแล้วก็จะขึ้นให้เราเห็นนั่นแหละครับพี่น้องครับแล้วก็ตัวสุดท้ายอันนี้ก็เลี้ยง ตามบ่อมันเฉยๆครับแต่ว่าเสียงก็ เป็นนกเสียงใหญ่นะครับสองกุกเสียงใหญ่นะครับเนาะเอาละพี่น้องครับก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับในการ คัดนกนะครับในการเอานกนะครับมาเข้าค่ายไว้วันนี้ก็ถือว่าสำเร็จนะครับเรียบร้อยนะครับเราดูอนาคตข้างหน้าต่อไปจะเป็นอย่างไรครับผมก็เอาไว้ประมาณนี้ครับก็เช่นเคยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้ผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีที่มีสาระมาฝากพี่น้องเช่นเคยสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมนะครับผมกดติดตามนะครับผม กดกระดิ่งเพื่อทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมไปก่อนครับ สวัสดีครับ